ครับก็ตามสัญญาครับพี่น้อง ผู้ใดมักควายงามมื้อนี้มายาม ต้นน้ำแห่งควายงามพ่อเสมียนฟาร์ม กัดเสิร์ฟๆกันครับพี่น้อง นี่มีแต่ควายตัวงามๆราคาหลักล้าน นี่ครับพี่น้อง นี่ตัวงามๆซ้ำเดี๋ยวสิได้โซ่ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดครับพี่น้อง ลูกน้อยๆก็มีนะครับ เบิ่งความงานไปเขาข่าวก่อนครับ เดี๋ยวจะเห็นโตเป็นๆงามๆโซ่โตอีกเทื่อหนึ่ง